สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะมาตากปุ๋ยหมักกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่ทำในตะกร้านะคะนี่ค่ะ นี่ปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะคะ ทุกคนละเอียดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะย่อยสลายดีมากแล้วนะ ตัวนี้ก็ครบระยะเวลา 2 เดือนนะคะ อันนี้เลย 2 เดือนไปแล้วค่ะ น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะ แล้วก็ตะกร้านี้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเทกองปุ๋ยหมักไว้ตากกันค่ะทุกคน ต่ายมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตะกร้าด้วยกันนะคะ สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็ตะกร้าเขียวค่ะ เดี๋ยวจะมาเทกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนเนี่ยอาจจะยังไม่ย่อยสลายดีนะคะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยดูสิคะทุกคนนี่ ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตะกร้าทางนู้นนะคะ คือตะกร้าอีกใบหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชสดเลยนะคะ ยังไม่ย่อยสลายดีนะ ต่ายก็เลยยังไม่ได้ทำการเทออกมาค่ะ ต่ายก็จะเทออกมาใช้ 3 ตะกร้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต่ายก็ได้นำตะกร้าปุ๋ยหมักนะคะ มาเตรียมที่จะเทแล้วค่ะ วันนี้ต่ายจะเทลงในล้อยางนะคะ จะได้ไม่กระจายนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาอยู่ในบริเวณล้อยางเนาะ มันจะได้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ นี่เทลงไปเลย เนี่ยค่ะ นี่กองปุ๋ยหมักนะคะ ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็เกลี่ยไปเลยนะคะ ตากแดดไว้ค่ะ ให้จุลินทรีย์เนี่ยหยุดการทำงานนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวนี้เนี่ยมันยังมีจุลินทรีย์ เพราะว่ายังมีความชื้นอยู่ในกองปุ๋ยนะคะ ถ้าเรานำปุ๋ยตัวนี้ไปใส่ในพืชผักเราเลยจุลินทรีย์ก็ทำงานต่อนะคะ แล้วก็อาจจะไปกัดกินรากฝอยได้นะคะ จุลินทรีย์อาจจะไปทำลายรากฝอยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องนำมาตากก่อนนะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ เห็นว่าในส่วนที่ยังไม่ย่อยนะคะ แบบนี้ค่ะที่ยังเป็นเศษใบไม้อยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ พอเราตากแดดไปแล้วนะคะ จนแห้งแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะกรอบสามารถบี้ย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ พอเราตากไปแบบนี้แล้วนะคะ มีเวลาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พยายามมางัดนะคะ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เนี่ย เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนสลับสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้กองปุ๋ยของเรานั้นแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกันอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าสีดำนะ นี่ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ เกลี่ยให้กระจายเนี่ย เห็นไหมเอ่ย จะมีกิ้งกือตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จะมีแมลงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าในกองปุ๋ยของเรามีความชื้นนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแมลงเหล่านี้เขาจะออกไปเอง เพราะว่าเราตากแดดไว้นะ นี่ค่ะ กองนี้ก็จะเป็นกองที่ต่ายใส่ใบไม้แห้ง แล้วก็ใส่พืชสดปนกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ มีบางส่วนย่อยสลายหมด บางส่วนย่อยสลายไม่หมดแบบนี้นะคะ เหมือนที่ต่ายบอกไปเนาะ เดี๋ยวพอตากแห้งไปเนี่ย ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวจะบี้เป็นเศษเล็กๆละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกันอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ นี่เป็นตะกร้าที่3นะคะ คือตะกร้าสีเขียวค่ะ เดี๋ยวก็จะเทลงไปเลย แบ่งกัน2ฝั่ง โอ้โห นี่ค่ะ ตะกร้าค่อนข้างกรอบแล้วนะคะทุกคน เนี่ย พังแล้วนะคะ เยินแล้ว ตากแดดอยู่นานนะ โอ้โห ตัวที่ไต่เจอนะคะทุกคน เจอตัวอะไรเนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิคะ โอ้โห โอ้โห หลายตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ หลายตัวเลย หลายตัวเลย นี่ เป็นธรรมดานะคะ ที่เจอพวกนี้อยู่ในกองปุ๋ยอะค่ะ เพราะว่าในกองปุ๋ยเรามีความชื้นนะคะ สัตว์พวกนี้จะชอบความชื้นอยู่แล้ว เราก็แค่ตักออกค่ะ หลายตัวเลยค่ะทุกคน แล้วต่ายก็จะแบ่งมาทางนี้บ้าง โอ้โห ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะคะ ดูสิ นี่ค่ะ แทบจะมองไม่เห็นเศษใบไม้เลยค่ะ ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย หน้าที่ของเราก็คือตากแดดนะ ให้ทุกอย่างแห้งสนิทนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปใช้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ต่ายก็ได้เทปุ๋ยหมักทั้ง3ตะกร้านะคะ มาอยู่ในล้อยางแล้วก็เกลี่ยให้เท่ากันแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ กองปุ๋ยหมักเนี่ย ในตะกร้าที่3นะ ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ละเอียดมากๆเลย นี่ค่ะ แทบจะไม่มีใบไม้เลยนะ อันนี้คือตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าสีเขียวเนาะวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบนี้เนี่ยต่ายมักจะทำอยู่เป็นประจำนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยใบไม้ค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีใบไม้เยอะนะ สามารถทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ จะได้มีปุ๋ยใช้แบบไม่ขาดเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ยต่ายเคยได้สาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักในตะกร้าไปแล้วหลายรอบนะค่ะ วิธีการนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ได้ผลดีแถมช่วยประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็นำกองปุ๋ยหมักของเราออกมาตากนะคะ พามาดูค่ะ นี่ในนี้นะคะก็เมื่อกี้ มียักษ์4ตัวด้วยค่ะ <laughs> นี่ อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องหาวิธีจัดการก่อนค่ะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ